แค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Puppet Master นะผม เจอร่างเป็นเขาเป็นดอนตัวเดียว
ศัตรูหายไป
โซป่าในเฮากลาง อ๋อกาเซียนเลี้ยงทารอตโอ้ยเฮียลิงเล่นล่างลำโพงระเบิด ที่มัน combo แล้วลำโพงปั่วบอล
เออรู้
กูเลยยังเกลียดเลยเฮีย มันไม่แก้บั๊กตรงนี้สักทีปะ
มึงจะถามหาทำไมอะ
อะไรนะกู
ที่พอกูเลื่อนจอไปดูมันปุพอดี
เล่นเลย
ระวัง ศัตรูหายไป
เดินไปเดินไป ตีสักทีเออสวย
กลางหาย
เขาอยู่คนเดียวอ่ะเราก็ต้องแบบเอาเขาให้หนักหน่อยตอนนี้มันยังไม่หกมันยังฆ่าง่าย
ถอยก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ยมันคำว่ากลางหายอ่ะ
แน่มันหายแต่เราไปแล้ว
ไอ้สัสมึงใช้คำว่ากลางหายไอ้เหี้ย
เอาละ
โดดป้อมแมวได้ปะ
โอ้แม่โซมา
แบบนี้ฮาวมันหายตลอดเวลาอยู่แล้วไง
Kiss my ass.
ความเร็วการเคลื่อนที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อเท่าเดิมโอเค
skill หนึ่งอ่ะ
เออกูก็ไม่ต้องเน้นละ ถ้ามันได้ขึ้นเรื่อยๆกูก็
อ๋อแบบยิ่ง up ยิ่ง up ยิ่งเร็วอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หันไม่หัน
เออแต่มันไม่ใช่ไง
แต่ตอนมันพุ่งไปมันได้วิ่งเร็วใช่ไหมแต่กูก็ไม่รู้ว่ามันเร็วเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ 60% เอากูลืมอัพสามไอ้เหี้ย คิวสามไว้ทำอะไรวะ
บล็อก damage ไง
บล็อกกายภาพด้วย
อารมณ์มันเป็นโล่บล็อกอ่ะเออ
น่าจะฆ่าไม่ได้แล้วนะ
นี่ Puppet แผ่นนี้มันชนหุ่นไม่แตกเหมือนถ้าชนแบบว่าชนไม่ตายนะหุ่นจะไม่แตก อารมณ์เหมือนไปชนแท้งอะเลือดเยอะเกินมันก็จะแบบหุ่นไม่หายไปก็ยังมี damage ให้ตีเพิ่ม ก็ถือว่าดีก็น่าจะดีแหละ แต่ถ้าตัวบางๆมันก็ยังตายอยู่ แตกไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือเรารีด damage สุดแล้วแต่มันก็จะเหลือให้เราตีเพิ่มอีกทีหนึ่ง ในหาวกลาง จะโซฟาร์มชิวๆเลยนะเวล 7
แอบอยู่ในป่าปะวะ
เอ้ยคีมรัดคีปกู
เขาไม่แหลมละ เขาไม่แหลมแล้วปอนเพื่อน
มันจะแหลมได้ไงล่ะไอ้เหี้ยแหลมก็ตาย
มันโดนส่องแล้ว งั้นเราติดว้าวไว้เล่นบนก็ได้
อันไงไอ้เหี้ย
กูดูดเวลละ
เออดูไปเลย ไอเทมยังคงเดิมเพื่อนมาเป็ดวินวอล์กชิ้นหลัก
ศัตรูหายไป
โซต้องออกมาอาละวาดแล้วเนี่ย
ถ้ากูมีอันตินะกูเข้าไปแล้ว ในป้อมอ่ะ
กูมีนะมึงอยากลองปะล่ะ
จะเอาอ่ะ
ได้ตายสอง ขอแบบประชิด
มันไม่หายวะ
อ่ะต่อได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย 8 วิเฮ้ยเหี้ยนนท์ถอยนี่
อย่าไปกลัวกูพร้อมแลก มึงจะพร้อมจะเอากลับไปปะล่ะ กูทำไว้ให้สุดๆแล้วเพื่อน เอามากลับไปให้ได้นะเพื่อนเออ วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเนี่ยฮาว ฮันแน่
เอาอีก มาดิก็มาดิสัตว์
มึงบางเลยเรามาโดดใส่มึงนะตายนะทีเดียวอ่ะ
หากูไม่เจอหรอก <laughs>
พี่กูพร้อม
กูปากหวาด <laughs> ปากหวาดพร้อมมันติ
แลกอยู่แล้ว
ถ้าคลิปมันแบบมันชนกันอยู่อ่ะกูได้คิวแล้วเว้ย มีโอกาสได้คิวสูงมาก
กูไปเล่นตายวะนั่นนะมันไม่ยิงสักทีก่อนวะฟิน
โดดได้ไหม
ได้หาเล่นขวดเหรอ่ะ
โซ
อะไรล่ะ
เออ
ใช่เล่นกลางไง
อยู่แถวนี้
กูคิดที่ไปกันเนี่ยกลับล่างหรือว่าไปบนเดี๋ยวล่างแล้วกัน เหมือนพี่ฟินเขาจะโดนนั่นไง ผมกำลังมาเพื่อน
กูเล่นสายอันนี้ดีกว่าสายที่
มีผู้ไหมผู้ สวย
ลิงโคเด็กนะ
บิง สายเบิร์ดอะ
อยากเล่น เออ เห็นเลยอยากเล่นไอ้เหี้ยตัวบางๆทั้งนั้นทีมนู้น3 ตัว
เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นในฮาว อยู่ๆโผล่มาพอดี
กำลังไปเนาะ กูกำลังไปเพื่อนวอล์กอยู่
ยองอันยอง
แม่เพิ
อันยอง่
งเสด็จตื่นเหรอพี่ครีม
นนฆ่าได้นะ
ได้
เอ้ย10 วิ10
ได้
วิรอเลยรอเลย
โอเคโอเคมึงมามุมนี้ไหมมามุม
ไปไหนน่ะ
มันไม่มีคนกันกลาง
นี้ดีกว่าไหม ผมอัดกันอยู่พี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรียก ไม่เอาหาย
ศัตรูหายไป
กาเซียจะแก้หวาดมึงเชื่อกูมันซื้อหวาดนะมันจะแก้หวาดมันจะแก้หวาด
ถ้าในฮาวไม่อยู่เอาแค่กัน นนเล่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 น
ถ้ามันยืนตีหวาดก็ล่อหน้ามันเลยแล้วมึงโผล่ไปเซฮายมันเอาเลยงั้นนะ
ไอ้ป้อมตีไอ้สัตว์เดี๋ยวมันแช่กูในป้อม
แก้หวาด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 
เดี๋ยวมันแช่กูในป้อมไม่เอาไม่เอา
โซมันยังไม่ออกมาเลยด้วย เวล8ไม่เอากลัวมาเซอร์ไพรส์มาช้าทั้งล่างไง
ตามดันบัตรบนนี่แตกมันจะแตกแล้วนะ
แอบอยู่นะ
ยังมีอันติอยู่ใช่ไหม
นี่ แต่จะพอเปล่ามานะ
ไม่มีอะไรรีมานานเลยละมึงอะอ๋อไม่ได้ทำบัตรไอ้นั่นใช่เอ้ย เกี่ยวไม่ทัน
มาอีกแล้ว
เกี่ยวไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูแอบกูแอบกูแอบ
เออ
เข้าไป
แรงมาก
น่ามีหวาดส้มสักอันนะ
ดึงคลิปไป
กูเห็นโซละโซดองตังว่ะไม่ออกอะไรเลย
เอาได้นะ
แค่หวาดด้วย
เกี่ยวไว้สักตัวหนึง
ไม่มีไม่ถึงอะ ไม่มีอะไรให้ตี มึงตาย
ตายสัตว์นี่
ตายปะวะ โอ้แต่ก่อน
ไม่ตาย ตายไปก่อน ป้อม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 ทีเดียวมั้ง
เออกูให้คีปเข้าไปกูเอาคีป นี่ถ้ามีกลางมาในฮาวมานี่กูตาย
ตายนั่นน่ะอยู่บนอยู่บน
เติมกูเติมยากูเติมยา
เฮ้ยในหาวหายโซนอต
เออกูเติมยา
เฮ้ยเหี้ยตันสองว่ะเอาตายโซกู บอกกูออก
เก็บหมด
ไอ้เหี้ย
จุดใส่ด้วยเป็นไงล่ะโอ้โหลา8 Q8
หยุดแป๊บแล้วเฟรมมันค้างอ่ะ
อ๋อกูนึกว่า <laughs> ทีมทั้งหมดรีทีแรก
กดหยุดให้แป๊บนึงได้ไหม
ไม่ต้องหยุดก็ได้ไม่มีใครตีหรอก
กูกดแล้วเพื่อนไม่กดก็
เกลียดรอ
ไม่รู้
กูเกลียดรอ
เมื่อกี้นี่ฮาวไม่ได้ไปใช่ไหมบน
อยู่ไหนไม่รู้นี่ ลืมซื้อหวานมาอีกแล้ว
レジオンがヘルローネの塔を壊したよ。
ล้มมันไหม
ไม่รู้แล้วแต่มึง
ไอ้เหี้ยเยอะ
กูตีมันอยู่
シリアルシンガースマックダウン。もう好きになった。
ว้าย เฮ้ย
アルティメットウォーリアダブル
ว้าย ว้าย
กำลังมา
タップ。
ไม่ออกของอ่ะ
กูเอากูเอา
ไม่ออกของอ่ะ
今までで最高のコンサートだね。
กูไป กูไป
ไม่ออกของอ่ะโซ
レジェンダリーハットトリック。
ไม่เอาเก็บคู่
เก็บกู้ไปดิเครก
อ่านแอปเปิลรอเลยเฮีย เข้าป่าวับ
มันตีกูกูกดอันตีอะนิ้วกูอยู่ตัวอาแล้ว
กูสั่งยาแดงไว้ดีกว่าวะ แต่โซไม่ออกของกูอยากจะรู้เวล8มันดองตังทำอะไร
ดาดฟ้าปะ
มันก็ควรเอามาสักชิ้นสองชิ้นไหมรองเท้ามันยังไม่มีเลยเห็นไหมนะไม่ออกอะไรเลย เขาคิดอะไรอยู่นะเพื่อนๆ โอเคเราวินวอล์กแล้ว
กูวิ่งอะ
อยากลองไปลองชนเล่นๆสักตัว
ฮาร์ลอดบน
ดอนแม่งเลยปะล่ะ
อืม ของใหญ่
กูดูโซก่อน วอล์กหมดก่อนแน่เลยเนี่ย
ของไม่มี
มันไม่ออกอ่ะ ไม่รู้มันทำอะไร
กูขอยืนเล่นแป๊บนึง มัน ที่กูจะหมดละ
No ไม่มีอะไรให้ตี งั้นก็ตีด้านละกัน หาที่ไปมันจะมีคนไปบนปะวะ
เล่นดิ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 
อยู่กลางหมดแล้วปะกูมารอบนเนี่ยจะมีใครมาไหมเนี่ยสักตัว
เออ
คลิปกำลังดัน ต้องมาแล้วนาทีเนี้ยโซซิตไป ทารอดไป อย่าบอกนะไม่มากันเลยอะ ตอนนี้ตรงกลางเห็น3
มีฮาร์ลอตหนึ่ง
น่าจะไม่มาแล้วกูเอาคลิปละ ไม่ใช่ทีนี้โผล่มากันนะไอ้เหี้ย นั่นนะโซ
ระวัง Silent Killer. レジオンがヘルローネの塔を壊したよ。
เด็กๆไปน้อง
ด้อนมันมาแล้วเหรอ
สวย
Shadow Warrior! One blade, two kills!
ลาเกือบตายขนแตก
ขนแตกอ่ะ
ด้อมถึกแล้วเหรอกันเวทเดียวเนี่ย
อืม ไม่มีใครเอามันไง
นี่ฮาวอยู่ล่าง เฮ้ยนี่ฮาวเปิร์ก
เออมันไปดูใครมากันวะกูเห็นในฮาวทุกเกมเล่นเปิร์กหมดเลยนะ
เอจีอะเล่นสายเอจีแต่กูก็ตายเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ตาย
เอาก็เด็ก
กูโดนกูก็ตายแล้วเนี่ยเปิร์กอะ แล้วโซก็วิ่งช้า ชนไม่ติดด้วย อ๋อ skill 3ไม่มีชาร์จไอ้เหี้ย กูก็ลืมดู ต้อง BKB ด้วยสักอันวะ Elder BKB อะไรเงี้ย damage เป็นฮาคอนล่ะอ๋อโซคาทาฟ้าเห็นแล้วออกมาแล้ว คือมันกลัวคนอื่นรู้ ใช่ไหมก็เลยแบบไม่ออกเลย มาบาบิงปะโอเค มึงไม่ต้องอันติก็ได้เพื่อน กูคิดว่ามึงแบบซุ่มรออันตินั่นนะเมื่อกี้
กดแล้ว ไม่ออก
ถ้ามันไม่ต้องก็ได้กูวอลไปตีมันก็แรงไง damage พอ
ลองไหม ไม่อยู่รวมกันเลยวะ
โซมาโซมา
スマックダウン。もう好きになった。
ตีตีตี
เฮ้ยนะฮะนะฮะดีกว่า
You
กูเห็น
ระวัง
อามาดอน
今までで最高のコンサートだね。
ไม่ถึง เอาอีกบอลเข้า
ไอ้เหี้ยกาเซียนอยู่ดีมันไม่ใช่กู
กูก็พยายามวิ่งจะเอาแล้วกูก็วิ่งกลับแล้วไง
มาร้อยกูเอง
ラジオがヘルボーネの塔を壊したよ。
อ๋อไอสัตว์ขี้
อุ้ยไอ้เหี้ยลำโพงระเบิด
โอ้ลำโพงระเบิด
ไอ้สัตว์กูโคตรรำคาญเลย ไม่มีลำโพง
นี่ฮะเห็นเมื่อกี้ด้านบนอยู่ไปไหนแล้ววะ
早く助けて。
เป็นไงเมื่อกี้ล่างลำโพงระเบิด
รำคาญเลยไอ้เหี้ย
ฟินกูเท้าวาร์ปเลยอ่ะ แบบโดนควบไม่ได้เลยแบบวิ่งหัวพุ่ง นี่ฮะมัน perk เวลอะไรวะกูไม่รู้เลยเนี่ย เวล3เลยปะ นี่เกมนี้เล่นคีดีวะแต่หาคอนน่าจะดีกว่า เอางี้กู carry ตัวเดียวเลยดิฟินเล่นซูมมึงไง
เหรอเออ
เรียบร้อยลำโพงกูระเบิดแล้ว
เอาอีกแยะ
นี่กูไม่ได้เลื่อนไปดูแล้วเนี่ย
เออกูก็ไม่ได้เลื่อน
ที่แรกตรงนี้ถ้าเรามันมาเอากูเฮ้ย
มันวอล์กเหรอ
นั่นอยู่กลางใช่ใช่ใช่เอาไหมกลางไหมบอลโซจะมาปักวัดจะแก้วัดจะแก้วัด เนี่ย กูเอาคลิปนะ กูเสี่ยวกาเซียสอะ อุ้ยปลาสวย เออ เคลียร์เข้ากันมากันซะตกใจ
今までで最高のコンサートだね。
แต่ได้ไป2ใช่ไหม perk 2แล้วก็ไล่มันเนี่ยเพื่อนมาไม่ต้องกดแล้วเอาเลย
เออ ไอ้เหี้ย ติดคลิปเห็นไหมเนี่ย
ดีนายดิ ไอ้เหี้ยกูว่ามึงไม่ดีนายวะ
กูก็ว่าทำไมไม่เดินออก ไอ้เหี้ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ผมต้องหา BKB แล้วมันตอนนี้ งั้นโดนขัด ในฮาวอยู่นี่
เหี้ยตก
มันจะมาต่อเปล่าวะ
ตกลงคือผมไม่เก่ง
โอ้โหเฮ้ยโดนมาร์คหัว
บล็อกไม่ได้
โดนมาร์คหัวแล้วเมื่อกี้
โดนมาร์กหัวลบก่อนสัก50ใช่ไหม
ลบไป ลบกว่า50กี้กาจะสวนนะเฮียมัน เลือกที่จะหนีแบบแลกกันไปเลยวัดใจใจกันไปเลยอย่างเงี้ย
มึงตายไหมนี่
ไอ้เหี้ยคืนนี้ยายบ่ามาเนี่ยว่ะบอลตอนแรก1 ชั่วโมง
เออไปนั่งดู
เอาให้แบบตาเปื่อยนะเดี๋ยวกูถ่ายทอดสดด้วย
น่าจะเล่า ตอนเก่าด้วย
ใช่น่าจะไม่รู้อะแต่มันอันนั้นไปแล้วเอาละคุยยายบ่าก็ไรเหี้ย
เออแต่
ร่างกำลังไป นี่ฮะทำเอลเดอร์ มันเล่นได้นะ perk ไม่ใช่เล่นไม่ได้มันก็โฮสแต่มันก็ต้องน่าจะต้องมี Twin Blade ด้วยสักอันอะ นะฮะยุคนี้ต้องเล่นจริงๆว่ะ Twin Blade อะ
เจอปี๊ดปี๊ด โอ้ยโอ้ย โอ้ย
สะท้อนสักอันไหมบอล
โอ้ยกูรำคาญไอ้เหี้ยปุกปักปุกปักแค่อะไรเนี่ย
ขอลองกันที่ด้าน เหี้ยต้องชนไม่อยากชนหลังอะ
วิ่งไวชิบหาย
เก็บหุ่นไว้ตีทีหลังตายป่ะวะเนี่ย ไม่ได้วะ
ตีหนเรื่อยๆมันตีไม่แตกอยู่แล้ว
มันเปิดสะท้อนไหมมันเปิดสะท้อนเมื่อกี้ มันชนไม่ได้วิ่งไปมีหวาดด้วยเมื่อกี้ จะลองสักหน่อย
ฟินกูยิงด้วยเออ มึงยิงปืนคู่ก็จบละ เรียบร้อย
นายฮาวจะมาเล่นกูไหมหรือไปบน
มันฆ่ามึงได้เหรอ
ได้
ทำไมมันคือดัดอะ เอลเดอร์วะ
ใช่ไงมันตีกูตาย
ต้องมีคนทำสเปลแล้วเนี่ย
กูเสี่ยวมันเดินตามว่ะ
อย่าทาลอต มึงเจอกู
กูเสี่ยวมีวาดอะปอน กูยังไม่มี BKB ไงยังไม่ค่อยอยากซ่าเท่าไหร่
เห็นไหมในคลิปเห็นไหม
รอซ้อนกูแล้วกัน กาเซียอยู่นู่น ลิงล่างนี้ก็ลำโพงระเบิด อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรนะ
อุ้ย เต็มหน้ากูเลย
สัตว์แสงแบบผ่านหน้ากู
<laughs>
มันชาร์จจะชาร์จกูอ่ะ
มันชาร์จใครอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมกูโดนแค่สะเก็ดวะ
เออกูไม่โดนกูไม่โดนกูมันเฉียงเฉียง แต่กูตกใจแสดงมันเห็นใครเห็นกูอ่ะ
ไม่เหมือนก็กูอ่ะ
มันจะเอากูหรือไงวะ ไอ้เหี้ยถ้ากูโดนเมื่อกี้กูครึ่งหลอด
ไอ้ แล้วทำไมมันเบาจังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเฟล12มึงถึกป่ะไอ้เหี้ย
มันชาร์จเต็มเหรอ
ถ้าเราทำ BKB มาเล่นสักหน่อยมากลางมา เนี่ยระเบิดอีกแล้วลำโพงกู
ไป แล้วก็ไม่มีใครเข้ารับป้อมให้กูนะ
อย่าวิ่งเพื่อนอย่าวิ่งกูโดนตึง
ไอ้หาวอยู่
もう好きになった？
รับดิ
ลิงกูจะวิ่งอย่างเดียวเลยเหี้ย
โอ้ โอ้
เหี้ยหูระเบิด
มีลำโพง
เอาแค่เพื่อนเกมนี้ปั๊บเป็ดไม่มีอะไรมากแล้วกันเอลเดอร์ วินวอล์กอย่างเดียวแรกผมทำ BKB ไง อ่ะประมาณนี้เก็บไว้ไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเป็น carry อารมณ์ดีไหมเกมนี้ไปละ bye ครับผม